เนาะพี่น้อง มาทางเฮือนของน้องน้ำเพิ่นบาดนี่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ออกมาจากเฮือน ทางเฮือนของน้องไส้เพิ่นเนาะ สร้างมันกับ เริ่ม ปูแป้นบ่เนาะ มีหัวกระไดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี่
มีแล้ว
<laughs> มาเมื่อวานนี่หัวกระได บ่มีปีน หมุนขึ้นหัวอันนั้นเสาเลยพี่น้องเอ้ย เอาบาดนี้พี่น้องแล้วขึ้นนี่พี่น้อง โอ้หัวกระไดเพิ่นมองออกให้ดูกระไดไปเลยเด้เนาะ โอ้คักๆๆๆพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นสิมีหลังคายื่นออกมานี่อยู่เว้ยเนาะ คือโอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ อ๋อปูแป้นนี่พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อการปูแป้นนี่เด้อ ตีส้มกันได้เนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ เนี่ยเพิ่นดึงเพิ่นดัดใส่กับพี่น้องซ้ำเพิ่นสิเฮ็ดได้เลยนะ เบิดเหยียดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ทางสร้างก็สบายดีแล้วสร้างเด้อบ่คู่สุคนเนาะโดยสบายดีสบายดี ฮะ ก่อนเข้าไปเรียก เติมพลัง
เด้อ
โดยจักคน3คน4
สามคนหนึ่งไปบันดง
อ๋อมี4ขวด คนละขวดครึ่งคนละ
ขอบใจขอบใจ
โดย ต้องพักกันนั่ง กำลังสิปูแป้นเนาะ
มันศึกษาแฟนมันคุดมันบ่ได้ชื่อ
ฮะ
คอยไปในนั้นแหละ
ค่อยค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเอ้ย
หีบคนเห็นอย่ามันเหี่ยว
อ๋อแม่นแม่นแม่นเนาะ ก็ถือว่ายุดเหยียดสุดเหยียดเลยเนาะ วัดทำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ ซ้ำเพิ่นสิเฮ็ดเอาเข่าซ้ำสิคบเข่าพี่น้องเอ้ยเอาบ่แม่นแขวคบเลยพี่น้องเอ้ยอันเล็กกันทีพี่น้องทางลุงหนวดได้ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่นะ นะ มา แล้วก่อนอื่นก็กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกผู้ทุกคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทางหน่วยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะ ก็อยู่ทางเงินของน้องน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไม่ออกเนาะ มีเสียงรบกวนเด้อพี่น้องเด้อดังได้สักหน่อย วิธีการต่อไม้ต่อตอกเนาะ พี่น้อง ไล่ ไล่เคาะ ไล่มองใดที่ว่ามัน เพิ่นมาจากไหนแบบ เวลาตอนไหม้นะซอยไหม้มันแบบมันสูงต่ำเนาะ
ลำบากหน้ามันนี่นะ
อ๋อ
อย่าไปเลยเนาะ สำคัญไหม แค่บ่ได้ก็จำเป็นเลยเนาะ
เลย หัก เฮ็ดซี่กับบ่ยากข่อยว่านี่บากอีโลดนี่นี่พี่น้องนี่ บากจึกก็มาคบกันเลย บากจึกมานี่เนาะ เนาะ มานี่นี่บาตีดมาเลยมามันคบเก็บเขาได้เลย ก็ว่ามันยากนะก็บ่เฮ็ดก็ได้ <laughs> มันก็ ก็ว่าอย่างละเอียดก็คือว่าแหละ ผ้าก็ได้พันจับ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 ไปละ
เออได้
เนาะเป็นว่า
แม่นแล้ว
เขาว่าที่เฮ็ดเราที่ละ
โอเค
เขายากอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
เงินเท่าได้ สิซอยอยู่
อืม
เท่าได้
เท่าไร
สบายดี
โดยสบายดีสบายดีทางน้องน้ำเพิ่น อ๋อเบาลีเพิ่น
เชื่อเครื่องบ่แซ่บปรุงทั้งไทย
สบายดี
โอ้ต่อแป้นเพิ่นตีนั่นน่ะก็มีเนาะ
แม่นเพิ่นคือ บ่าวยาวเด้อเด้อเด้อสบายดีเด้อทางบ่าวยาว
แต่ว่าอากาศบ่ร้อนปานใดเนาะ
อือหือ
มื้อนี้
อาทิเบลี
อากาศบ่แหมเนาะ ได้ป่านนี้ผู้ปงผู้แป้นคักถึกใจบ่ ถึกใจเนาะ สร้างมันก็ซ้ำสิเฮ็ดเนาะ
วาง
เพราะว่า
สว่านลงอย่างดีเนาะยำเตกบ่
ไม่
แม่นแต่ส่วนมันเล็ก
ถ้าว่าตอกตะปู ยิงลงไปแล้วนี่แตกได้เนาะเขาบอกเขาบอกเจาะก่อนเนี่ย ว่ามันส่วนมันหน่อย
ครับ เรื่องกั้นห้องด้วยค่ะ
เอาไปเลยเลย เน็ตตัว
เอามีกั้นห้องกั้นห้องบ่ ฮะ
มีเนาะ
ฮะ กั้นแบบนี้นะทั้ง
กั้นห้องเด้น้องนี่ได
บ่
สอง กันห้องนี้กับห้องนี้
ต้องห้องบ่
กั้นไปแบบนี้นะ
สไตล์เดียวกันบ่กับเพื่อนน้องไทยกั้น
มันต่าง
ฮะ
เรียนแบบได้พอ
ต่างกัน
ห้องตัวนี้ห้องนี้กับห้องนี้ทำตัวนี้กับตัวนี้เพื่อนใช้ว่าอัดเลยตัวนี้ห้องแม่นตัวนี้กับตัวนี้
แม่นแม่นแม่น
ประตูเข้าเห็นบ่มันต้องใส่
แม่นแม่น
ตัวนี้บัดเอาใส่ประตูเข้าบนนี้ห้อง กับตัวนี้นะ พันแบบนี้อีกเลย
แบบไหนนี่ก่อน
แบบนี้ตัวนี้ห้องโตเลยลูก
เดี๋ ยว ทางสร้างพฤติกั้นห้องนี่
แม่น
ไปสั้นแต่กั้นห้องนั้น
ห้องนี้
ห้องนั้นบริกั้น
ก็เขาปล่อยเลย
อันนี้ก็ไปเลย
แม่
อ้าว
นั่นนี่
อ้าว
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยว
เห็นละมั้ง
ไม่พอเอาไหม
<laughs> คือสับสนในการกั้นเลย
ห้องใหญ่รถตัว
เออ
เขาบ่เข้าใจเอาไหม
นี้บนเข้า ห้องตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวใหญ่เข้าห้องพันห้องเลย
ตัวนี้กั้นบ่
ตัวนี้บ่กันตัวนี้
ตัวนี้บ่ได้กั้น
กันคันนี้เลย
อันนี้
กั้นตัวนี้
แม่น
กลับมากั้นตัวนี้
แม่น
จากสาวด้านมานี่จากแม่นเนี่ย
ลงเลยเขาจะเข้าไว้นั่นเด้บอล
กัน
จำพีจำยังได้แบบมันตัดที่นี่ของเขาตรงนี้
อ้าวบาทนี่
ลุงหนวดสบายยาวก่อนพี่น้องเลย
นั่นเลย
มันสิบ่คือนกกันแก่บ่เนาะ
เอาอย่างนั้นนะ
แต่ตามเขาร่มวัดนี่
โอ
เพิ่มบอกกับ้ น้องน้ำนี่นะ
บ่
ก็เขาจัดอะไรเฮ็ดแบบนี้
ให้ออกแบบนะน้องล่ะ
เอาสบายดีเด้อเบิดทุกคน
โดยสบายดีทางบ่าวไล่เด้อเด้อ
สบายดีเด้อ
โอกยาเพิ่นแล้วเพิ่นเอาไปผูก
ได้กินอะไรได้กินอะไร
อู่ตาม ผูกอู่ตามผู้นอน
เฮ็ดเทือนตามใจผู้อยู่
เฮ็ดตามใจผู้อยู่
เฮ็ดเฮือนตามใจผู้อยู่ผูกอู้ตามใจผู้นอน เป็นอะไรเพิ่นกินกั้นได้นะ
มันกั้น
คือว่าง่ายๆประตูอยู่นี่
แม่น
เปิดประตูอยู่นี่
นี่
โอ้สิเฮ็ดแบบคล้ายๆคือเฮือนแซลมอนแม่น
บ่แม่น
ฮะ
กั้นสองห้องนี่ว่าไร
ฮะ
กั้นสองห้องที่เหลือนี่ปล่อยโล่ง
เอ้าเฮือนแซลมอนประตูอยู่ที่
บ่แต่ว่าเป็นคนละตอนนั้นเฮือนสะพอนกั้นเป็นตัว L
อ๋อ
อันนี้กั้นแบบ เป็นตัวไอตัวเดียวเลย <laughs> ตัวไอพอ
โตยังแหละ
โดด
คือเอาง่ายๆกั้น6 เมตรคูณ3 เมตรเนาะ
ทาง ของเพื่อนเพิ่นบ่
เลย
ได้ในนี่นะ
โอ้ อันนี้ กั้นเนาะหมองเจ้าอยู่เนาะ เราจะไปลุกพายางเบิ่งดูสิกั้นแบบไหน เพื่อนเจ้ามือมีหูเจ้าหูเนาะจักแมตจักอันบ่แมตอันนี้ ฮะ
บ่ฮู้
โอ้
โดย
ห้องอยู่นี่คือกั้นเนาะห้องที่นี่อันนี้พี่น้อง
ใช้เจ้าเสียห้องนะห้องในห้องเจ้าอยู่ตรงไหนจ้ะ
นี่ เด้อพี่น้องเด้อที่ลุงหนวดใช้ไอ้ทั้งพี่น้องได้เบิ่งในส้มนี่เบิ่งหม่องทางกว้างเนาะ
คือทางนี้ก็โล่งบ่ลุง
โล่ง นี่ นี่ คือจากนี่เด้อพี่น้องเด้อเสากลางเนาะ เสากลางเปิ๊บมานี้ จากนี่ไปหาบ่าวยาวเด้อพี่น้องเด้อหม่องบ่าวยาวนั่งเนาะปั๊บ แล้วก็มาใส่เสานี่
ใส่เสากลางใส่เสาตัวนี้บ่
เสานี่ นี่เสานี่พี่น้องเบิ่งมือลุงหนวด
เสาตัวที่3หรือที่2
คือเอาง่าย6เมตรคูณ3เมตรน่ะ
6 เมตรคูณ3 เมตร
แมนกั้น
สิกั้นเป็น3ห้องบ่
ก็สองห้องนี้ก็ยังว่า
โอ้ไอ้ตัวนี้คือเฮ็ดเป็นห้องใหญ่เลย
ห้อง กั้นเท่านี้ นี่
กินกินเลย
ห้องนี่เมตรกั้นนี่
นี่ก็กัน
นี่
เอาบน
แมน
บนนะ
แมน
นี่ถือว่าห้องน้ำห้องผม
แมน
นะ
ที่นี่ปล่อยโล่งใส่ไม้พนัก
เลยนี่
โอ
เป็น้นั่นเลย
ใส่ไม้ลูกใส่ลูกติงอ้อมเลย
แม่น
สองห้องนะกันห้องนี้กันทางนั้นโล่งเลย
แมน
ลงเลย
โล่งอ้อมเพื่อน
โล่งอ้อมไปในนี้
แมน
อ๋อ แล้วสินอนอ้วยหัวไปทางไหนบัดนี้อ้วยหัวขึ้นเทิงพุทธ
แม่
ก็
ปล่อยได้ก็ได้แล้วปล่อยแบบนี้ก็ได้ จะได้3 เม็ดจะได้คนเอาบอสหรอก
<laughs>
มีแต่เม็ดปลาย
น้อย น้อย
กะเนาะ
บ่ได้เฮ็ดคือกันน้องไส้บ่
บ่
ต่างเนาะ
มันต่างแล้วกับพัฒนาตัวน่ะ
เพราะว่า
เขามีของลาวเด้ขึ้น
เนาะเพราะว่ามันหน่อยเดียวเด้อนี่พี่น้องเลย
แม่นเลยกันแบบนี้
ไปนี่มานี่นี่
มีแต่กั้นใน
นี่กั้นนี่เลยนี่
กั้นนี่อยู่ชื่อที่เรือใส่ลูกติงโล่งเบิดเลยอ้อมพี่เลยเนาะ
เนี่ย แมน แมน
อ๋อ ผู้มักเนาะ
เฮ้ย นี่คือนี่พี่น้องเด้อ เพิ่นบอกเพิ่นสิกั้นในห้องนี่เนาะห้องที่สร้างเพิ่นเนี่ยพี่น้องเลย หาแมน แล้วก็ไปหาห้องบ่าวยาว แล้วประตูตัวนึงก็ออกอยู่นี่ว่าสร้าง
แม่น วงนึง
โอ้
จะมีวงนึง
นี่วงหนึ่ง
แบบนี้นะ
เพราะว่าประตูออกมาจากห้องนี่เนาะนี่เนาะออกห้องนี่
วงนี้
ฮะ
อันนี้มีประตูใหญ่อยู่นี่
ฮะ
ประตูใหญ่อยู่นี่
นี่ประตูใหญ่อีก
แอนสองบานนั่นเด้ประตูวงหนึ่งสองบานนั่น
เอ้าบริการคือใช้ประตู
นะอยู่แถวที่เด้
นี่แหละใส่ประตูใหญ่เลยนี่
ประตูใหญ่วงหนึ่งมีสองบานนั่นเด้
เอ้า อันนี้
ใส่แอมพาเลยทางนั้นแอมมาเลย
แอมพาเบิดใส่ปองเยี่ยมเลย
แอม
ให้พวงเยี่ยม
ได้แอมอยู่แต่ว่า
เออ
ปล่อยโลกยาวตัวนี้
ตัวนี้ปล่อยลงยาวเลยตัวนี้
โอ้ย
ใส่วงใหญ่นั้น
เนาะควรสิเข้าใจกันได้พี่น้องบาทนี่
โดย
นั่นเลย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คือนี่กับแอมคือกันเนาะประตูใหญ่อยู่นี่
เออควรสิเข้าใจกันได้
สองห้องนะกั้น
งานกัน
ตัวนี่ปล่อยโล่งเลย
คือกั้นเบิดขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะเมื่อกี้เนี่ยคิดว่า กั้นแต่ห้องนั่นพี่น้องลุงหนวดกับงงอยู่ว่าเปลืองไหมเนาะ แต่ที่นี่คือกั้น ภายนี่พี่น้อง
คือเก่ากับเพื่อนน้องไส้นั่นแหละแต่น้องไส้มันกันแบบนี้
แม่นเพียงแต่ว่ามากั้น พิษห้อง
พี่น้องสิ
น้องไส้
เดียวเลยคนนี้ก็
ใช่อะไรพี่น้อง
เรื่องคนนี้ก็
น้องไส้ที่กั้นไปแนวนี้ เนาะ
คือกันน้องชายบัดเฮ็ดห้องไว้จังซี่
แม่น น้องไส้ก็ตัดไปหมดเลย
คือในนี่ก็ได้แอมผาคือเก่า
หามผาคือเก่า
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะว่าลุดงบกับบ่ลุดคือเก่า
อ๋อ
คำเดียวนั่นแหละ
เข้าใจเข้าใจบัดนี้
คือเก่าพี่น้อง
เอ้ยเนาะ
แต่ว่าเปลี่ยนห้องอยู่
โอ้ หมอแรกๆสร้างเพิ่นบัดขึ้นมาเพิ่นบัดเว้าเรื่องแต่พูดเนาะคือว่าเพิ่นที่บริการเนาะ เออ โอ้คือปล่อยลวงหมายถึงว่า
ได้สร้างมาจากคนมาเนี่ย
สีหนึ่งไปบรรดงเลย
โอ้คนหนึ่งไปบ้านดง
ฮะพี่น้องเดี๋ยว คนไม่ซอยสร้างมันจักบาทก่อนพี่น้องเลย มันก็ ยก เฮ็ดมาหลายมือแต่นักเดี๋ยวเนาะสร้าง ซอยมันก่อนเพราะเพิ่นเบามือเบาตีนพี่น้องเลย ก็บ่ได้หลายดอก
ขึ้นมาต้องนอนแล้วขึ้นมา
มา อ๋อ แป้นเหลือเท่านี้พ่อสร้างเนี่ย
แม่นเลย
กล้าว่าพอบ่ พอเนาะ
ตัวนี้เราเลือกตัวใดมันงามตัวใดมันขี้ร้ายนะ
อ๋อ แต่ว่า พอก็จะเบิดไหมเนี่ยเนาะ พี่น้องเลย ซอยยังไม่ได้อีกละ พอได้เห็ดซอยเพิ่นพอเพิ่น เศร้าเมื่อยไปอีกกันพี่น้องเลยเขาโยนแห้งเพิ่นเนาะ หนักเลยพี่น้องบ่หนักเลย เนาะ
เอาตัวงามก่อนเลย
ฮะ
เอาตัวมืองาม
หาตัวงามก่อน พี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นเบิดแต่ค่อยเลือกอยู่เทิงบ่แม่นเนาะ อ๋อ ไม่ยังจะวะ
จักแลจักไม่ยังไม่มันจะ
ไม่ล่างเมนบ่
เอาแม่
เนาะ
บ่จักแล
บ่จักดิ
แม่
พอเบิ่งอย่างคือไม่ล่าง
เป๊ะบาดเขาเบิ่งรถไฟบาดนี้เบิ่งเงื่อนมาต้องเล่าบาดนี้ อาจารย์เพิ่นน้องบ่ต้องใจเพิ่นนี่เรียกเข้าพี่
เอ้า เห็นบ่สั่ง ฮะเห็นข่อยบ่ เฮ้อ โอ้
อยากทักบ่
เพราะว่าผู้แดดเป็นแดดชื่อได้พี่น้องไอ้มื้อนี่ ถามแดดคือแต่เก่าเนี่ยปลาตัวหลังคายังบ่ทันได้มุงครับ ใช้ปะ
ถึงมา
เอ้า จะได้มุงหลังคาก่อนมาสร้างนี่เลย ฮะ หลังจากที่ปูแล้ว
ทาสังกะสีก่อน
โอ้ ไผซื้อสังกะสี
บ่จันบ่
ว่าจันบ่
แม่ แต่ตัวใดมันมีเราเฮ็ดตัวนั้นก่อน
ถ้า ปูเป็นแล้วนี่ก็ถ้าสังกะสีบ่มานี่ก็เช็ดจังต่อ
เราสิใช้อันนี้85นี่แหละ
ใส่เส้น
แม่
โอ้ลุงหนวดมาเป็นชาติก็
โอ้ยแย่งอาชีพเพิ่นแหละ มาแย่งอาชีพอ้ายเพิ่นเลยนี่
ขอบใจเด้อทีมงานมาช่วย
ฮะ
เนาะ
เนาะ ซอยเพิ่นน้องเลย คนละไม้คนละมือ บ่ได้ซอยหลายก็ซอยหน่อยเนาะ น้องเลย
ใจ
อ่ะมาดิ
ได้เด้อ
โดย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  ฮะ เมื่อย น้องเลย นี่ โอ้ย
มาอยู่หก
มันกบเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเว้ยนี่ วงกบเนี่ย วง 80วงยืน80 2วงพี่น้อง วงใหญ่วงหนึ่ง วงนี่ แล้วก็ มี ฟองเยียบ นี่ก็ วงกบของหน้าต่างนี่ วงหนึ่งเนาะ มาเรียบร้อยพี่น้องเว้ยหลายวงอยู่เลยนี่ มีจากวงเนาะทั้งเบิดนี่เด้อพี่น้อง น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เบิ่งนับมึงอีกที แม่นบ่11 2 4 6 8 9 10 11ถูกแล้วพี่น้อง11คือเก่า เนาะ11วงพี่น้องเว้ย ห้องก็เพื่อนก็ถือว่าโอเค ฮะ ถือว่าโอเคพี่น้องเว้ย เรื่อง น้อยเรื่องใหญ่ คืออันนั้นพี่น้องเด้อ ห้องนี่นะเพิ่นกั้นเด้อพี่น้องเด้อ ห้องนี้กั้นวันนี้ เนาะ กั้นสองห้องนี่พี่น้อง กั้นสองห้องนี่ เอาง่ายๆห้องนี้เลยพี่น้อง ห้องเพิ่นกั้นเนี่ย สองห้อง เนาะกั้น อันนี้มันก็แอมเมื่อกี้เลยพี่น้องเลย เนาะแอมวันนี้เดี๋ยวก็ไปกั้นในห้องกลางเลยพี่น้องเลย ตรงนี้ก็แอมไปห้องเป็นปล่อยโล่งเนาะ แอมผาเซล่าไอ้เก่า อันนี้ก็ได้ก็เพียงแต่ว่าไปแอมที่ว่าห้องที่ว่าพูดละ6 เมตรคูณ3 เมตรพี่น้องเว้ย ความทั้งสั้น3 เมตรทั้งยาว6 เมตรที่ว่าห้องกั้น ที่ต่างกับทางเฮือนของน้องไส้เนาะพี่น้องทางเฮือนของไส้เป็นที่กั้นแบบว่า3 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 5หมดนะ เนาะพี่น้อง นั่นสิกั้นแบบว่าจาก เสาตัวนี้พี่น้อง มา เสาตัวนี้เนาะเฮือนของ น้องไส้ ก็ มาเฮ็ดอยู่นี่อีก แต่ว่าเฮือนของน้องน้ำนี่เพิ่น สองห้องนี่ปล่อยโล่งห้องนี่ปล่อยโล่งกลับไปกั้นเสากลางเลยพี่น้องเสากลางที่มีไฟ เนาะพูดแล้วมองฝาเล่นอยู่เลยพี่น้องคือกั้นสองห้องเลยเนาะ อันนี้หัวกระได พี่น้อง ทางลงไปหัวกระไดเป็น เนาะ เกลือเข้าตาพี่น้องฮะ เอาพี่น้องไปกะสำหรับคลิปนี้เนาะลุงหนวดก็ได้มาอัปเดตให้ทั้ง พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกัน อีกรอบเนาะพี่น้องเนาะทางเงินของน้องน้ำเพิ่น กะเพิ่นกั้นห้องกะอย่างที่คือว่าแหละ ลุงหนวดกะ คือเจ้าของเพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้องอยากได้อยากกั้นแบบนั้นเนาะอยากกั้นสองห้อง ข้างทั้งเหนือของเพื่อนพี่น้อง แล้วก็ข้างทางใต้ของเพื่อนนี่เป็น หม่องปล่อยโล่ง ที่กั้นต่างกับเพื่อนของน้องไส้เนาะพี่น้องเนาะ บอกกันง่ายๆพี่น้องเลยแต่ว่าทั้งหน้าบ้านกับที่แบบเดียวกันพี่น้องแต่เพื่อนน้องไส้แค่หน้าบ้านนะแต่ว่ามากั้นห้องทางในน่ะจะบ่คือเนาะนะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าไม่อย่างไรเนาะพี่น้อง ก็ ให้พ่อพี่น้อง FC ฝาก กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเด้อเพื่อว่าลุงหนวดก็จะได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปลงใหม่ๆให้ทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ ขอขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเปิดจะกูจะคนและ FC ที่เข้ามา เบิ่งและชมให้กำลังใจกับทางลุงหนวดโดยที่บ่ขาดโฆษณาเนาะสำหรับคลิป นี้ก็มีใจให้พ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายร่ำรวยมุ่งทองเฮงปังเบิดจะกูจะคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อสบายดี